ระหว่างที่ แพ็คของอยู่ ก็จะมีแมวตัวหนึ่ง <laughs> ลูก้า ที่ชอบมานั่งบนบับเบิ้ลตลอดเวลา เราก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่เรียนรู้ <laughs> ที่จะอยู่กับแมวต่อไป ไหนลองเอาออกสิ เอ้า <laughs> มันนิ่มดีครับเหรอลูก้า นี่คือจะไม่ลงจริงๆใช่ไหม ฮะ มันก็จะอยู่บนนี้ใช่ไหมเธอ
ไปไหนล่ะ
ตอนนี้ก็นอนสบายไปแล้ว ส่วนคนจะต้อง ทนต่อไป
แพ็คของต่อไป